สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านคริสคาวาน่า ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ ห้า นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสาม ประตูเสีย สาม ประตู วันนี้ลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนสลอตเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่ออิบราฮิมาโกนาเต้ที่เจ็บเข้ามาล่าสุดสมทบกับดิโอโกโชตา เฟเดริโกเคีย คอนสแตนตินอสซิมิกาส กับอลิสซงเบเกอร์สี่แข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งยังไม่หายดี ขณะที่ทางด้านของคอนเนอร์แบรดลีย์ก็น่าจะไม่ผ่านความฟิตลงช่วยทีมได้คาดว่าสล็อตเตรียมวางหมากให้ดาวินนูนเยสออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้เคอร์ติสโจนรับอาสาสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับสองของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ ศูนย์ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย สิบห้า ประตู วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพิ่งจะเปิดรังเจ้าช็อกโลกเฟเยนูร์ดมา สาม ประตูต่อ สาม ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากมาเตโอโควาซิช โรดริโกเอร์นันเดส ออสการ์บ๊อบ และจอห์นสโตนสี่แข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพ ให้เออร์ลิงฮาแลนด์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้เควินเดอบรอยรับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามสูตร สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยควีมินเคเลเฮอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อันเดอร์โลน โจโกเมส เฟอร์กิลฟันได แอนดรูโรเบิร์ตสัน ไรอันกราเวนเบิร์ก อเล็กซิสแม็กอันสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เคอร์ติสโจน ลุยดิอาส ดาวินนูนเยส แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยเอเดซอนโมราส ไควอลเกอร์ มานูเอล อาคานยี รูเบนดิอาส ยอสโก วาดิโอน ริโก้ ลูอิส อินคายกุนโดการ เบร์นาโดซินวา เควินเดอบรอย มาเทอุสเนส เออร์ลิงฮาลัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านลิเวอร์พูล ชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย เก้า ประตู แมตช์นี้ยังมองว่าระดับแมนซิตี้ของกุนซือสมองใสอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาน่าจะผ่านมันไปได้แบบไม่ถึงกับเลวร้ายนัก ด้วยสไตล์การเล่นบวกกับคาแรคเตอร์ของทีม ที่ไม่มีคำว่าของปลอม เชื่อว่าน่าจะพอรวมพลังกลับมากู้สถานการณ์ได้อย่างไม่แย่แม้ผลงานจะดิ่งลงเวไป หก เกมท้ายทุกรายการก็ตามแต่ระดับบอสก็ยังคงเป็นระดับบอสเหมือนเดิม มองแล้วคงไม่ง่ายที่เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลจะปิดเกม หรือซิลสามคะแนนมาได้จริงอยู่ที่ผลงานช่วงนี้กำลังท็อปฟอร์มจะจัดแต่ทว่าสถิติการพบกันสองครั้งหลังสุดก็กินกันไม่ลงและจบเจ้ารวดหนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งสองนัด เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ